เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อะถาถะปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระ ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอเต เอตะทะโวจะ เมตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสะมารัตถายะ เอกาทสานิสังสา ปฏิกังขากะ ตะเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นัสสะอัคคิวะ วาวะสังวาสัทธังวากะมะติตุวะทังจิตตังสมาติ สมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุโถ กาลังกะโรติ อุตริงอปติวิชันโต พรหมโลกูปโคโหติ เมตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ กตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถาตะทายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ วิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจ หากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุ ปุคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตวะภาวะ ปริยานะยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทุกขินายะทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยารายะ อนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายายะทิสายะสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติ ยายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุต รายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยา อุตตา รายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิ มายะทิสายาภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอุภูตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายะอุป ปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุคคลา อเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเห เห เหติมายะทิสายะปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลา อเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะ ปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพ เพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะป ริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยา ปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรามะอนุทิสายะอัตตภาวะปริ ยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอัตตภาวะปริยา ปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหทิมายะ ทิสายะอัตตะภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอิทธ ทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุ ทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอ นีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะ อนุทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ทุทักขินายะอนุทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาหิ เหติมายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุป ริมายะทิสายะอิตถิโยอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายา มายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีปัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตา อุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทุกขนายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุ ทิสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะ ทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะอริยา อาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายะ อุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะ ทิสายะอริยา อาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิยาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมา ยะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทุ ทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตต รายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยา อเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเวเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลา อัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุระ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปนิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิ ปาติยกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปณิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิ ปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิระ นังวัชเชตวาอปิระนายะอุปาคาตัง วัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติ อิเมหิอัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปา ทะปริยุทธาเนหิมุจจติติมุวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติเจจาติเมตตา เจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ จงเกิดมีแก่ <coughs> จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ